พอแพร พอดแคสต์ที่แคร์สุขภาพทุกเรื่องของผู้หญิง สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ porpear พอดแคสต์ค่ะ ก่อนอื่นวันนี้เป็นวันแรกนะคะ ขอแนะนำตัวก่อนค่ะ พอแพรหรือแพทย์แพร แพทย์หญิงอัศมาวานิชตันติกุลนะคะ เป็นสูตินรีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านมะเร็งนรีเวชและผ่าตัดผ่านกล้องค่ะ ก็วันนี้เนื่องจากเป็น introduction นะคะ ก็จะมาขอแนะนำรายการกันนิดนึงนะคะ ก็ชื่อ podcast เป็นชื่อง่ายๆเลยก็คือพอแพร พอแพรก็คือแพทย์แพรนั่นเอง มันเหมือนเป็นตัวย่อแบบแพทย์แล้วก็แพรนะคะ ก็คือพอแพรจะบอกว่าหมอเนี่ยชอบใช้คำย่อกันแบบมาก ก็เลยรู้สึกว่า เออ ลองเอาชื่อคำย่อเนี้ยมาเป็นชื่อพอดแคสต์ละกันง่ายๆนะคะ ก็ชื่อพอแพรนะคะ ก็ต้องบอกก่อนว่าตอนแรกที่ทำรายการนี้ขึ้นมา เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้ก็เป็นช่วงที่ฟังพอดแคสต์เยอะขึ้นนะคะ รู้สึกว่าแต่พอฟังไปสักพักก็เริ่มรู้สึกว่าเอออยากจะหาหาอะไรดีๆฟังที่มันไม่หนักมากได้ความรู้กระชับไม่ยาวจนเกินไป แล้วก็แบบฟังในเวลาแบบว่างๆได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำนู่นทำนี่ไปด้วยได้ ก็เลยคิดว่าอยากจะทำรายการแบบนี้ขึ้นมานะคะ ซึ่งพอแพรเนี่ยก็เป็นรายการที่เกี่ยวกับเรื่องทั่วๆไปของผู้หญิงที่จะออกแนวสุขภาพแต่ไม่เน้นวิชาการมากนักนะคะ ก็จะพูดคุยกันภาษาง่ายๆแบบนี้ พูดกันถึงเรื่องราวในชีวิตประจำวัน โดยอาจจะเอาแบบความเชื่อที่พูดต่อๆกันมาว่าไม่มั่นใจหรือไป search ในโซเชียลมีเดียแล้วก็ยังไม่ชัวร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือเป็นเรื่องบางเรื่องที่แบบไม่กล้าถามหมอ เพราะว่าอายหรือว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องที่แบบเราไปปรึกษาหมอเลย หรือว่าจริงๆมันเป็นเรื่องที่ก็ไม่แน่ใจว่ามันถามหมอได้หรือเปล่าหรือต้องถามใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นเรื่องทั่วๆไปนั่นเอง แล้วก็ที่สำคัญก็คือรายการจะมีการพูดถึงเรื่องเพศ เรื่องเซ็กส์ เรื่องบนเตียงอะไรเงี้ยรวมด้วย รวมไปถึงพวกความสวยความงามต่างๆนานาร่วมด้วยนะคะ ก็ฟังดูแล้วอาจจะดูเป็นรายการที่ดูเน้นเกี่ยวกับผู้หญิง แต่จริงๆแล้วผู้ฟังก็ไม่จำกัดเพศเลย บางทีเพศอื่นหรือผู้ชายก็อยากจะรู้เรื่องของผู้หญิงบ้างเหมือนกัน ซึ่งบางทีผู้ชายอาจจะอยากรู้เรื่องของผู้หญิงมากกว่าผู้หญิงกันเองด้วยซ้ำค่ะ ก็ฟังได้หมดเลยทุกเพศนะคะ ถามว่าทุกวัยด้วยหรือเปล่า ก็วัยรุ่นจนถึงวัยกลางคนได้หมดเลย บางคนบอกว่าเฮ้ยเรื่องเซ็กมันสิบแปดบวกนะ ไม่ควรให้เด็กฟัง แต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าเด็กอะส่วนใหญ่เขาอยากรู้แล้วค่ะ คือยังไงก็ตามเมื่อถึงเวลาแล้วเนี่ย เขาก็ไปหาข้อมูลเองอยู่ดี เพราะฉะนั้นคิดว่าถ้าให้เขามาฟังเราแล้วเขาก็ค่อยไปหาข้อมูลเอง เขาอาจจะได้อะไรที่แบบถูกต้องมากกว่าด้วยซ้ำนะคะ ใครมีลูกก็ชวนลูกมาฟังได้เลยนะคะ ก็พอแพรก็รูปแบบรายการนะคะ หลักๆก็จะเป็นรายการสั้นๆประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีประมาณนี้นะคะ โดยก็จะมีออกอากาศทั้งหมด สอง ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ และสุดท้ายเนี่ยก็จะมีการปิดท้ายด้วยคำศัพท์แพทย์หรือเป็นแสลงแพทย์ที่แบบ เออ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆที่เผื่อว่าเราไปแอบได้ยินหมอคุยกัน ก็จะได้เข้าใจมากขึ้นว่า เอ๊ะ เขาคุยอะไรกันยังไงอะไรแบบนี้นะคะ ก็ยังไงสุดท้ายก็ขอฝาก porpear พอดแคสต์ พอดแคสต์สุขภาพที่ฟังสบายๆ ไว้ให้ลองฟังกันนะคะ ยังไงก็ฝากติดตาม porpear ได้ที่ YouTube Channel Spotify Facebook porpear พี โอ อาร์ พี อี เอ อาร์ นะคะ ยังไงถ้าฟัง porpear แล้วพอใจฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ